สวัสดีครับนะ พบกับผมเช่นเคยครับน้าวี Fishing ครับ วันนี้จะมาตกปลาช่อนอยู่ที่บ่อเช่นเคยครับ ด้วยปลายางหัวจิก ได้ของ มาเล่นใหม่ หางผิวดีมาก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตัวไหม โอ้ ปลานิล โอ้หางไปแดกแล้ว โอ้ปลานิลเอาอีกแล้ว เอาหางไปกินแล้วขาดแล้ว โดนจังหวะนี้ต้องโดนแล้ว ต้องโดนแล้วจังหวะนี้ เอาหางไปกินต้องโดนแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่ น่าจะ 3-4 ขีดครับนะ ไซส์ไม่ใหญ่ โอ้ยเอาปลายางเอาหางไปกินแล้ว นี่ เอาหางไปกิน นี่ครับ ไซส์ กำลังสวยเลยไซส์กำลังน่ารักไซส์นี้ เอาหางไปกินแล้วรอบหนึ่ง ไซส์สวยอยู่ครับ น่าจะ4 ขีด 3-4 ขีด วิธีที่ผมตีปลายางหัวจิกก็ตีไม่ยากนะครับนะที่ยังไม่เคยลองนะ ตีให้มันจมแล้วก็กอยกกอยกกอยกเคาะมากับหน้าดินเรื่อยๆมีตัวเดี๋ยวก็โดนครับ สุดยอดมากครับผม